MG 4D มาพร้อมชุดแต่งลำกาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 คันนี้บอกเลย หล่อมากๆ เรามาชมดีกว่าว่ารถคันนี้จะมีการตกแต่งอะไรบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งลำกาค่ะ ความโดดเด่นของชุดแต่งลำกาก็คือเขาใช้เส้นสายสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะ ก็คือสีดำ gloss black เพิ่มความดุ ซึ่งเพิ่มความดุดัน แล้วก็มีความหล่อแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นล้อแม็กขอบ 18 ลายใหม่ล่าสุดเลย สังเกตไหมคะว่าลายล้อแม็กของเราอ่ะจะเป็นสีดำเงาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ครอบเบรกอะค่ะ สีแดงเพิ่มความสดใส แล้วก็ดูดีมีสไตล์ด้านข้างนะคะ เส้นสายของตัวงานสเกิร์ตอะค่ะจะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำส่วนด้านหลังอะค่ะ ด้วยความที่เรามีดิสเบรกอยู่แล้วเจ๊ก็ใส่ตัวดิสเบรกอะทั้งหมด 4 ล้อเลยหล่อจริง ๆ คันนี้จะบอกเลยคุณลูกค้าดูเป็นแนวทางในการแต่งรถได้นะคะ สเกิร์ตท้ายของงานลำกา สังเกตไหมคะว่าเขาสวยสวยแบบสวยหล่อจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เส้นสายสีทองนะคะ ในการตัดเฉดสีแล้วก็สีดำเงา เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดมาจากโรงงาน พร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็สปอยเลอร์หลังอะค่ะ สีดำ dark tail พร้อมสปอยเลอร์หลังตัว twin aero wing ที่เป็นสีขาวนะคะ คันนี้นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษมาก ๆ ค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะเขาดาวน์ 25%นะคะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกอะค่ะ เป็นโปรข้าราชการนะคะ ตอนนี้โปรดอกเบี้ยข้าราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ 15 หรือดาวน์ 10%นะคะ จะเลือกเป็นโปรไหนก็ได้คุณลูกค้า กลุ่มคุณลูกค้าที่เป็นราชการพนักงานที่มีสลิปเงินเดือนจะได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษ ส่วนใครนะคะ ที่เป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆ 1.99 หรือ 2.19 สามารถโทรมาปรึกษาได้เลย เราจะดูเป็นเงื่อนไขนะคะ เคส by เคสนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นดีๆของ MG4 นะคะ สนใจโทรหาเจี๊ยบค่ะ 092-991-4995 ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเจี๊ยบด้วยนะคะ